สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้ว วันนี้พามาดูเป็นรถครอบครัวนะคะ เป็น Toyota Fortuner นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ V เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คนซื้อเครดิตดีนะคะ ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น หนึ่งหมื่น บาทนี้เป็นค่าโอนนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เราฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปี รับประกันเครื่องและเกียร์ให้ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ออกรถเดือนนี้นะคะ รับเงินกลับบ้าน ห้าพัน น้ำมันเต็มถังกันเลยทีเดียว ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า ผ่อนเริ่มต้น สี่ ปีนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะ เป็นสีเขาเรียกว่าสีเอ่อ สีน้ำตาลหรือว่าลูกค้าบางคนก็บอกว่ามาหา สี สีน้ำตาลเม็ดมะขามนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกเรียกนะคะ ถ้าเซลล์เข้าใจแต่ก็จะพาไปชมเนาะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ด้านท้ายรถนะคะ นี่ก็จะมีโลโก้ โตโยต้านะคะ แล้วเขียนว่า Fortuner นะคะ คันนี้ นี่ แบบนี้เลย เบาะก็จะเป็นเบาะพับแขวนนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ ภายในกว้างนะคะ มีแอร์ให้ทั้งสามตอนนะคะ คุณลูกค้า นี่ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้ก็อย่าลืมติดต่อจั่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรใต้ล่างคลิปนี้นะคะ คุณลูกค้า อ่า นี่ ห้องโดยสารด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลเนาะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันกว่าโลเท่านั้นนะคะ สนใจก็อย่าลืมติดต่อจั่นเข้ามานะคะ ลูกค้าแคปคลิปหรือว่ารุ่นรถที่ลูกค้าสนใจเข้ามาได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ